นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice TB Model สู่จิตอาสาด้วยหัวใจ ด้วยวงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA โรงเรียนบ้านท่าตะแบก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 1. ความสำคัญของผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice พระบรมราโชบายด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม 3. มีงานทำมีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี โรงเรียนบ้านท่าตะแบกจึงได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนตามรอยพระยุคลบาทอย่างเป็นรูปธรรมดังนี้ หน้าที่พลเมือง การเคารพและปฏิบัติตามกฎระเบียบวัฒนธรรมจารีตประเพณีของสังคมได้ 2. การรู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่มีความอดทนรวมทั้งมีน้ำใจ 3. การรู้จักและเคารพสิทธิของตนเองและผู้อื่น 4. การตระหนักในบทบาทหน้าที่ของการอยู่ร่วมกันในสังคม จิตอาสา 1. การเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน 2. อาสาและโน้มน้าวให้ผู้อื่นเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณะและสิ่งแวดล้อม 3. การช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ อย่างสันติวิธี โรงเรียนบ้านท่าตะแบกจึงจัดทำผลงานจิตอาสาด้วยหัวใจ ด้านการเป็นพลเมืองดี มาเป็นผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อ TB Model สู่จิตอาสาด้วยหัวใจ ด้วยวงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA เป็นกระบวนการที่ใช้ปรับปรุงการทำงานอย่างเป็นระบบ 2. จุดประสงค์และเป้าหมายของผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice 1. เพื่อให้ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจมีเจตคติที่ดี สร้างจิตสำนึกและปลูกฝังให้ผู้เรียน เป็นพลเมืองดีและมีจิตอาสา ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 2. เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนของโรงเรียนบ้านท่าตะแบกได้รับความรู้ความเข้าใจ มีเจตคติที่ดี มีจิตสำนึกรู้หน้าที่ของการเป็นพลเมืองที่ดี และมีจิตอาสาตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข 3. กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน ในการปฏิบัติทุกขั้นตอนโรงเรียนบ้านท่าตะแบกจะทำงานเป็นทีม ร่วมมือกันและทำงานอย่างมีความสุข เพื่อให้งานบรรลุวัตถุประสงค์ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ดังแผนภาพ การออกแบบผลงานนวัตกรรม สถานศึกษาออกแบบผลงานนวัตกรรม นำเสนอผลงานนวัตกรรมในรูปแบบผังงาน Flowchart TB Model สู่จิตอาสาด้วยหัวใจดังนี้ 4. ผลการดำเนินการผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับ 1. ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจ มีเจตคติที่ดีสร้างจิตสำนึกและปลูกฝังให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองดี 2. ผู้เรียนโรงเรียนบ้านท่าตะแบกได้รับความรู้ความเข้าใจ มีเจตคติที่ดี มีจิตสำนึก รู้หน้าที่การเป็นพลเมืองดี และมีจิตอาสานำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข ประโยชน์ที่ได้รับ ผู้เรียนเกิดความรักความสามัคคี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และมีจิตสาธารณะ ซึ่งเป็นผลให้ผู้เรียนอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นพลเมืองดี และส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น 5. ปัจจัยความสำเร็จ การบริหารงาน TB Model สู่จิตอาสาด้วยหัวใจ ด้วยวงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ในการร่วมมือกันดำเนินงาน เพื่อจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา ซึ่งมีการสอดแทรกเข้าไว้ในการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆ 6. บทเรียนที่ได้รับ 1. โรงเรียนมีรูปแบบการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาพื้นฐานแก่ผู้เรียน 4 ด้าน 2. ครูและบุคลากรนำรูปแบบ TB Model สู่จิตอาสาด้วยหัวใจ ไปใช้จัดกิจกรรม 3. ครูและบุคลากรนำรูปแบบ TB Model สู่จิตอาสาด้วยหัวใจ ไปบูรณาการกับกิจกรรมต่างๆ 7. การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ จัดป้ายนิทรรศการหน้าห้องเรียน นิทรรศการ เข้าร่วมกับศูนย์เครือข่ายหนองบุญมาก 3 และของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook อย่างต่อเนื่อง 8. การขยายผลต่อยอดสู่ความยั่งยืน โรงเรียนบ้านท่าตะแบกดำเนินกิจกรรม TB Model สู่จิตอาสาด้วยหัวใจ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนในตำบลสารภี โดยการเป็นโรงเรียนต้นแบบให้ในการจัดโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และโครงการสถานศึกษาพอเพียง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมการนำเสนอนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice TB Model สู่จิตอาสาด้วยหัวใจ ด้วยวงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA โรงเรียนบ้านท่าตะแบก ขอขอบคุณครับ